ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางงานด้วยนะครับ อันเป็นช่างถ่ายภาพ ที่ได้รับงานทั่วไป ตามแต่ลูกค้าว่าจ้าง ให้ไปถ่ายงานพิธีต่างๆ ซึ่งการทำอาชีพนี้ ก็จะทำควบคู่กับพี่ชาย ที่ได้เปิดร้านเช่าชุดแต่งงาน และคอยหางานถ่ายภาพให้อัน เพื่อให้น้องชายมีรายได้ และทำงานควบคู่กันไป ซึ่งการพักอาศัยของอัน ก็จะพักอยู่ที่ร้านเช่าชุด ที่พี่ชายจะมาแค่ช่วงเช้า เพื่อมาเปิดร้านต้อนรับลูกค้า และกลับไปนอนที่บ้านของตน ซึ่งในช่วงนั้น อันก็เพิ่งได้มาอยู่กับพี่ชาย ที่ตนเพิ่งได้ตกงาน จากบริษัทที่ตนทำหลายปี และผันตัวมาเป็นช่างภาพ ที่อันนั้นมีความชื่นชอบ และเป็นหนทางทำเงินให้กับตน โดยร้านเช่าชุดแต่งงาน ก็จะตั้งอยู่ที่ซอยซอยหนึ่ง ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์ให้เช่า ที่มีความเก่าพอสมควร โดยเศรษฐกิจเช่นนี้ ที่การหาห้องเช่าทำเลดี ก็เป็นไปได้ยากมากๆและไม่มีตัวเลือกสักเท่าไหร่ ซึ่งพี่ชายก็เพิ่งย้ายมา ที่ทนค่าเช่าที่เก่าไม่ได้ จึงจำเป็นต้องหาร้านใหม่แทน เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว เป็นไงบ้างวะ ไปถ่ายงานมา ก็ดีว่ะ พอได้ค่าน้ำมัน ไออัน มีลูกค้ามาเช่าชุดไปเดือนก่อน เขาหาช่างภาพไม่ได้ ข้าจึงแนะนำเองไป ข้าไม่มีงานพอดี ซึ่งงานที่พี่ชายหาให้ ก็เป็นงานถ่ายรูปแต่งงาน ที่ลูกค้าได้มาเช่าชุดที่ร้าน และจะแต่งในต้นเดือนนี้ นี่แหละชุดเจ้าสาวที่จอง รอแค่วันงานมาถึง
ส่วนทางฝั่งกระบะเนี่ยคนขับก็คือคุณผู้ชาย
เมื่อมาถึงช่วงค่ำ
เนี่ยนะฮะ คือจากการสอบถามตำรวจเนี่ยคาดว่าถนนเนี่ย
อันก็นั่งอยู่คนเดียว โดยพี่ชายต่างพากันกลับ
เป็นถนนสวนเลนถูกไหมฮะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้
และปิดร้านตามเวลากำหนด
คือเข้าใจว่าทางฝั่งของกระบะเนี่ยอาจจะกินเลน
ซึ่งในเวลานั้น
แล้วก็มีการมาชน
อันก็นั่งเช็คงานที่ถ่าย
จนกระทั่งทำให้ทางฝั่งของคุณครู
เพื่อเตรียมล้างออกมาให้ลูกค้า
ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะฮะ
ก่อนที่จะขึ้นไปนอนด้านบน
แล้วก็ถูกชนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกลางลำถูกไหมฮะซึ่งไอ้จังหวะที่โดนชนแบบกลางลำเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะมันก็เลยทำให้ทางฝั่งของคุณครูเนี่ยถูกแรงอัดอย่างรุนแรงแล้วก็
แต่เมื่อนั่งเล่นอยู่นั้น
เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีข่าวหนึ่งเกิดขึ้น
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เองเนี่ยทางคุณแม่ยังมั่นใจว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการหลับในแต่มันเป็นอุบัติเหตุ
ที่เกิดเหตุรถยนต์ชนกัน จนทำให้มีผู้เสียชีวิต
และวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่คุณแม่พูดนะฮะเราคงไม่ไปก้าวล่วงความรู้สึกคุณแม่
แต่ผู้ที่เสียนั้น คือฝ่ายหญิงที่ใกล้จะแต่งงาน
คุณแม่บอกว่าคุณแม่เป็นครูด้วยฮะ
และจะจัดขึ้นในอีกไม่กี่วัน
เป็นครูดาราศาสตร์และทำไมรู้ไหมฮะ
และเป็นคนเดียวกับที่มาเช่าชุด
คุณแม่เอาวันแต่งงานเนี่ยซึ่งกำหนดวันแต่งงานของเขาเนี่ยนะฮะก็คือ
ตกใจหมด อย่างกับคนยืนอยู่ เช้าของวันต่อมา ก็เป็นวันทำงานปกติ ที่อันต้องเดินทางไปถ่ายงาน และเป็นงานต่อกันเกือบทั้งวัน ซึ่งงานวันนั้น ก็เป็นงานจัดเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ ที่ลูกค้าต้อนรับอย่างดี และเป็นไปอย่างราบรื่นทุกอย่าง เมื่อแล้วเสร็จทุกงาน ก็ปาไปประมาณเกือบ2 ทุ่ม ที่อันได้เดินทางกลับร้าน ด้วยอาการเหนื่อยล้าอย่างมาก เมื่ออันเข้ามาด้านใน พี่ชายก็ได้โทรเข้ามา เพื่อมาบอกว่าตนเป็นงานศพลูกค้า และไม่ต้องรอทานข้าวด้วยกัน ซึ่งอันที่เพิ่งมาอยู่ ก็ยังไม่รู้จักกับลูกค้ามากมาย จึงไม่ค่อยสนิทเหมือนพี่ชาย ที่จะรู้จักคนแถวนี้เป็นอย่างดี
และก็ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ สาเหตุเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนนะคะแผ่ปกคลุมลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
โดยในคืนนั้น อันก็นั่งทำงานปกติ
และภาคอีสานของไทยค่ะ
ที่ตรวจเช็คภาพของงาน
ในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะคะก็ได้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย
ที่ได้ถ่ายมาทั้งหมดในวันนี้
ประกอบกับช่วงนี้นะคะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝน
แต่มีบางอย่างที่สังเกตได้
ปกคลุมอยู่ในบริเวณพื้นที่ตามชายฝั่งนะคะของประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ
คือชุดของเจ้าสาวชุดนั้น ได้หายไปจากหุ่นตัวเดิม
ก็ส่งผลทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้
ที่ลูกค้าคงจะเพิ่งมารับไป
ในระยะนี้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักขึ้นได้นะคะ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม
โดยกลางดึกคืนนั้น ก็ได้มีฝนตกลงมา จากตามข่าวว่าพายุเข้า และคงจะตกเช่นนี้ทั้งคืน ซึ่งฝนในคืนนั้น ก็ทำให้บรรยากาศเริ่มเย็น ที่เสียงฝนกระทบหลังคา ก็ทำให้อันเริ่มง่วงนอน แต่ขณะที่นั่งอยู่นั้น อันก็มองออกไปด้านนอก ก็เห็นเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ที่ด้านหน้าของร้าน ซึ่งผู้หญิงคนนี้ อันก็รู้ว่าคงเป็นลูกค้า ที่การแต่งกายของเธอ อันจำได้ว่าเป็นชุดของทางร้าน เอ๋ยอ้น เจ้าสาวชุดม่วงมายืนรอหน้าร้าน คงจะมาคุยเรื่องงานแน่ๆ อันได้โทรไปหาพี่ชาย เพื่อแจ้งว่ามีลูกค้ามารอ เพื่อเข้ามาติดต่อธุระอะไร แต่เมื่อได้พูดคุยกัน พี่ชายก็ยืนยันเสียงแข็ง ว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่ลูกค้าจะเดินทางไปที่ร้าน พอลูกค้าเจ้าของชุด คือคนเดียวที่เสียชีวิต ที่ตนกำลังอยู่ที่งานศพ เมื่ออันได้ฟังเช่นนั้น ก็ทำให้ตนขนลุกไปทั้งตัว เมื่อได้รู้จากปากของพี่ชาย และเหตุการณ์ต่อมา คือไฟที่ด้านในร้าน ก็ได้ดับลงไปทั้งหมด ที่ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้น และร่างของผู้หญิงคนนั้น ก็ได้หายไปจากหน้าร้าน ที่พบแต่ความว่างเปล่า อันพยายามตั้งสติ และตั้งใจจะขึ้นไปด้านบน เพื่อเข้าห้องนอนทันที แต่เมื่อกำลังเดินขึ้น ก็ทำให้อันเหลือบไปที่ด้านล่าง ที่เห็นเป็นร่างของเจ้าสาวคนเดิม ที่ยืนส่องกระจกอย่างน่าหวาดกลัว ในเวลาต่อมา พี่ชายก็เข้ามาที่ร้าน ด้วยความเป็นห่วงที่อันโทรมา และพบเจอเรื่องราวแปลกๆ ซึ่งเรื่องทั้งหมด พี่ชายก็ได้อธิบาย ว่าเจ้าสาวที่มาเช่าชุด ได้ประสบอุบัติเหตุรถชน และเสียชีวิตคาที่เมื่อวันก่อน โดยมีฝ่ายชายรอดคนเดียว และสิ่งที่อันได้เจอ ก็คงเป็นดวงจิตสุดท้าย ที่ทางเจ้าสาวได้ตั้งใจ จึงวนเวียนมาที่ชุดของตน และในช่วงหัวค่ำ ทางพี่ชายก็ได้นำชุด เพื่อนำไปแต่งตัวให้เจ้าสาว ที่จัดงานแต่งอย่างน่าสุดเศร้า ตามเจตนารมณ์เมื่อยังมีชีวิต และเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ ก็ทำให้ทุกคนรับรู้ ว่าเมื่อครั้งยังมีชีวิต ก็ให้ทำดีและรักกันมากๆเพราะชีวิตคนเรานั้น ไม่มีอะไรที่แน่นอน และย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้